ฮอดแล้ว
นั่งอยู่ตรงนั้นวะ
นี่ดิ เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
ที่แรกกลัวจะมีผู้สาวหลาย มันมีสามคน
เจ้าตัวเด้อ
กูไม่ตัวผู้สาวก็ต้องมาเบิ่งหนังตัว
ตัวโอ้ยยังวะ
มาถามเราเบิ่งนี่ ฮะ บอกใช่ไหมเนี่ย
นั่งสายฮอดสายแล้วครับเนี่ย
ไปไปไป
สายแล้วครับสายแล้ว
สายจะโดน
สายโดนไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาต้องมาต้องมาไปใหญ่ออกกล้องไหล
ไปไปครับ
สายโดนไปหนังเหนียว
บ่ได้เกิดซ้ำกลัว
นั่งเบิ่งหนังนั่งเบิ่งหนัง
โอ้มาตอบ
ไอ้
เออ
สวัสดีครับ พ่อใหญ่
ผมขอนั่งน้ำในเด้อครับ
ผู้สาวบ้านนี่ไปใส่เบิร์ดครับ
ผมเห็นมีไผเลยวะ
หนังสายโดนไปเนี่ยครับ
หนังหัวตาฉายครับหัวตาเริ่มเลยครับไอ้ครับผม
มาต้องมาต้องมากลับไปพ่อใหญ่กล้องไหล
ครับ โอ้ยเนาะ
อ๋อนั่ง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 
เฮ้ย
เขาอยากมาเบิ่งเรื่องแถมหนังแถมสายตอนไหนหนังแถมเนี่ย
ปิดหนังซะบ่ล่ะ
เขาต้องไปเก็บบัตรเดี๋ยวเนี่ย
ไปเก็บบัตรสันดี
มาต้องมาต้องเดี๋ยวไปจ่ายให้
เอาจะ
กลับเลย
นั่งแถวไหนแล้วครับลุงผมแน่ไม่ค่อยเห็นครับขอโทษนะ
ตาครับ นี่เราลองยาขายป่ะครับเนี่ย
เป็นยังไงเพิ่นคือบ่บอกบ่ปากเพิ่นคือนั่งนิ่งนะ
เพิ่นคือบ่เว้านำเฮา
พิษกันบ่ผู้เฒ่าแถวบ้าน
เป็นตาย่านแต่ว่าเล่าเบิ่งหนังผีผมก็เป็นตาย่านแต่ มันคือนิ่งแท้
โอ้ยเราขึ้นนิ่งเหรอวะ
หนังผีไสหนังตลกเพิ่นคือบ่หัวบ่หยัง
เออ ผู้สาวกับบ่มีแม่
ยัง
เพิ่นคือบ่เว้าบ่ปาก
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเด้อขออนุญาตนะครับขออนุญาตเก็บบัตรก่อนเด้อ
ร้านขายเหล้าร้านขายยังกับบ่มีแม่
อัน อย่าว่าจังสันจังสี่เด้อไอ้เด้อ อันสิซื้อเรากับบ่ได้ว่าดอกครับผมสิซื้อกับแก้มกับบ่ได้ว่าครับผมสิมาเป็นซิปกับบ่ได้ว่าครับผมแต่ว่าจ่ายค่าบัตรก่อนเด้อครับผม
บอมี่ครับบอมี่
ไผคุ้มหนังให้เจ้าเจ้าขึ้นมายืนอยู่นี่สองคนไปแม่
โอ้ยเด็กฝึกงานคุ้มให้
ปล่อยเด็กฝึกงานเขาคุม
เด็กฝึกงานคุ้มเลย
เด็กฝึกงานบ่
แอน
มันซ้ำจักปีแล้วผู้นี่
หลายปีอยู่เรียนมา4 ปีบ่จบจักเทื่ออยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เฮ้ย
ลุงไปลั่นหนังต่อไปครับ
หรือว่าลุงเราเขียนบอกว่าเท่านังตันหนาเราหันขอโทษด้วยครับลุงเอ้ย
ตากินมั้งครับ
บ่ เขียนหรอ
ตา
กินลูกชิ้นน้ำกัน
หน้า ยังวะเฮ้ย
โอ้ ไหนคือจังบ่ปากคือจังบ่
เปียกถามยังกับบ่ปาก
เอ้า ยึดจานตัวเขา
เอ้าไอ้กลับเลยบ่